สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดสิบแปด ค่ะกระบะเกรด A ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ และคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามจินนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเพจ Facebook หรือว่าในส่วนของช่องทาง YouTube นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ และในวันนี้นะคะจินนี่ก็มีออปชั่นพิเศษนะคะ มีโปรดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้ากันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำเป็นรถเข้าใหม่นะคะ Toyota นะคะ Hilux Vigo Smart Cab E Prerunner นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc ดีเซลนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะเป็น Vn Turbo นะคะ โฉม TRD Sportivo ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้ามองมุมไหนก็สวยมองมุมไหนก็หล่อนะคะ คันนี้นะคะ ออปชั่นรอบคันทั้งภายนอกภายในครบอย่างแน่นอนนะคะ การันตีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายหล่อๆ สวยๆ กันนะคะ ด้วยสติกเกอร์ TRD Sportivo นะคะ ติด เลขเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารุ่นนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังมีในส่วนของหลังคาไฮดรอลิก มูลค่ามากกว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะ กันชนท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้เป็นโฉมตัว E นะคะบั้นท้ายมีอ่าขาวดำนะคะ คลิปแดงนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ หล่อมากๆเลยนะคะ มองมุมไหนก็สวยจริงๆบอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะมากันด้วยล้อแม็ก สวยๆนะคะ ยางใหม่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ บอกได้เลยนะคะ คันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ อา ขอบ สิบเจ็ด ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทรงดูแบบว่าเข้มๆแบบนี้นะคะ ซุ้มล้อโป่งนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวเราตามไปดูภายในกันนะคะ คุณลูกค้านะภายในนะคะ ด้านข้างจะแต่งอ่าแบบแคปราแบบนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เซ็นทรัลล็อคนะคะ คุณลูกค้าจ๋าออปชั่นภายในนะคะ ครบอย่างแน่นอนนะจ๊ะคันนี้ออปชั่นเสริมครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นนะคะ CD USB จอ DVD นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของกล้องหลังนะคะ คุณลูกค้าเบาะจะเป็นเบาะหนังอย่างดี TRD แท้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ Full Option จริงๆนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมระบบการทำงานอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้อีกด้วยนะคะด้วยมากันด้วยระบบเกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเหมาะแก่ การจราจรของเมืองไทยเราเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะมีระบบถุงลมนิรภัยให้สองลูกนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะด้านข้างอ่าคนนั่งข้างนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า <laughs> วันนี้ตื่นเต้นไงสวยมากถ้าเกิดให้ พูดอะไรติดขัดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะ ออกรถง่ายได้รถไวใส่ใจทุกอาชีพนะคะ จะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะ ต้องมาที่ วี แปดสิบแปด นะคะ นึกถึงเซลจินนี่ วี แปดสิบแปด เข้าไว้นะจ๊ะคุณลูกค้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามผลงานของจินนี่ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเครื่องใหม่ๆน็อตไม่ขยับเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี แท้นะคะ คุณลูกค้า วันรับรถนะคะ ผลอนุมัติแล้วเราจะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใบใหม่ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกออปชั่นรอบข้างครบหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ อ่าช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะ คูปองเติมน้ำมันฟรีนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ถ้าออกมาออกรถกับ วี แปดสิบแปด นะจ๊ะคุณลูกค้าแนะนำมานะคะ รับไปเลย ห้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะ รถคันนี้สวยถูกใจใครนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้จินนี่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามจินนี่นะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ อ่าแนะนำได้คอมเมนต์ได้นะคะ จะได้พัฒนานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ